ผมออกได้อย่างเดียวครับตอนนี้ อีก5ลูกครับเกมแน่นอน ได้อยู่ครับ เนยตั้งมา อาตีปังเรียบร้อยครับเอาแล้ว6-10ครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ ขอเสิร์ฟดีๆสัก4ลูกครับน้องการ พ่อขอ4ลูกพอแล้วค่อยว่ากันใหม่ หมายเลข8เสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับยังไงครับ เราต้องแก้ไขแล้วแก้ไขมาแล้วครับ บอลแรก น้องเนยเซตมา ไอ้ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ7-10ครับ7-10แล้วครับเอาแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับชัยนาตอนนี้7-10ครับ ตามหลังอยู่3ลูกครับ น้องการครับ ไหลยาวไปลูก ปั่นโค้งมาแล้วยังไงครับไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วแก้ครับแก้แล้ว แก้แล้ว น้อยเสียครับ ฝ่ายหน้าตีเรียบร้อยครับโอ้ยนี่ครับ8-10ครับเอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กลับมาอีกแล้ว ชัยนาครับเนบไดครับผู้ไม่มีวันตายครับกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว กลับมาบีบหัวใจอีกครั้ง เอาครับน้องการครับขออีก3ลูกพอลูก เอาไป เอาวี แก้ไขแล้วครับ แก้แล้ว under มา สายหน้าไปลูกปัง โอ้โห มาแล้วครับ จิบไปกันแล้วครับป้ายพังไปแล้วครับป้ายแต้มพังแล้วครับ9-10ครับ ป้ายสกอร์บอร์ด